สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ หลังจากบุญรอดพาเจ้ากันยาไปขุดต่อ ในพื้นที่เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่เสร็จก็ย้ายมาบ่อคุมทรัพย์น้อยๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะเราเรามาดูหมดแล้วนะ คุมทรัพย์บ่อนี้เอาไปสต็อกบ้านครับ กับเอาไปขายด้วยหมดแล้ว ที่เห็นนี่ก็เหลือเล็กๆน้อยๆที่ปกคลุมดินดานนะครับ เหลือเล็กๆน้อยๆดูชั้นลูกรังดิบางที่ก็อยู่ตื้นๆฮะ บางจุดก็อยู่ลึกๆครับนี่ อย่างหลุมนี่อยู่อย่างลึกเลย ทางนู้นอยู่ข้างบนครับ โอ้โห นี่ชั้นลูกรัง ธรรมชาติสร้างขึ้นมาครับ มีตื้นมีลึกครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาลูกรังไปสต็อกไปเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้เสียเต้ยก็จะปรับพื้นนะ ให้มันเสมอเท่ากันครับ พอเสมอเท่ากันเสร็จแล้วนี่ก็จะทิ้งเบิร์มไว้ประมาณสักเมตรหนึ่ง แล้วก็ล้วงเอาลึกๆเลย ตอนนี้ปรับพื้นก้นบ่อให้มันเสมอกันก่อนที่ชั้นแรกฮะ เดี๋ยวคอยติดตามกันเรื่อยๆครับว่าบ่อลูกนี้จะเอาลึกขนาดไหน อ่ะ ไปแล้วครับ เต็มแล้วฮะ บ่อตรงนี้ลูกรังนี่ยังลึกเลยครับนี่ เป็นหลุมเลย ล้วงเอาลูกรังไปฮะ เป็นหลุมเลยฮะ ทางก็วิ่งสบายครับ หกล้อดั้มไม่ต้องเหยียบเท่าไหร่ฮะ ขึ้นแบบสบายๆครับ แข็งโป๊กอยู่แล้ว เรามีคุมทรัพย์ เป็นเอาไว้ทำทางครับ มันก็เลยทำให้วิ่งสบาย โอ้ มีแม่ลังด้วยนี่ ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดู <laughs> นี่ เอามากองไว้ฮะ อันไหนเป็นก้อนๆนี่เอาไปเขาว่าวนะ ถ้าตักไปใส่อกล้อดั้มไปเทให้เขาเนี่ย ก็เลยเอากองไว้ด้านบนนี่แหละ นี่เสียเต้ยเริ่มไล่ระดับมาก่อนนะ ปรับสภาพพื้นชั้นแรกก่อนครับ ให้เสมอ เสมอเสร็จแล้วค่อยล้วงลึกๆทีนี้ ถอยมาเลย ถอยมาเลย ย้ายเป็นว่าเล่นนะ <laughs> เจ้าก้านยาว ฤดูกาลนี้ ตรงไหนมีงานก็ไปตรงนั้นครับหมดก็ย้ายครับ แต่ละบ่อนี่อยู่ได้ ไม่เกินสามวันย้ายสามวันย้าย ปานหมอลำคณะดังคณะใหญ่ นี่ตักไปเลยนะผสมไปเลยฮะลูกรังอะ ชั้นนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะที่ ชาวบ้านเขาชอบกันครับโดยมากจะเอาไปทำทางกัน ทำทางเข้าสวนกันครับ เพราะว่ามีลูกรังผสม ถ้าเอาลูกรังล้วนๆนี่ มันไม่ใช่ราคานี้นะ มันจะแพงกว่านี้ฮะ แต่นี่ชั้นนี้ บุญรอดขายในราคาดินเลยแต่มีลูกรังผสมให้ คนก็เลยชอบกันเยอะครับชั้นนี้ฮะ ชั้นลูกรังผสมดินดานครับเอาไปทำทางเนี่ย ทำทางเข้าสวนนี่ ถ้าเอาลูกรังอย่างเดียวมันแพง ก็อาศัยช่วงจังหวะนี้แหละบ่อดินถ้าใครมีผสมลูกรังนี่ คนจะชอบครับสั่งเยอะ ไป ไปแล้วน้องนัท หัวหน้ากอบวันนี้หัวหน้ากอบมาขับให้นะ เนื่องจากน้องวิทย์เรา ได้ออกแล้ว กลับไปทำงานอยู่บ้าน เดี๋ยวรอคนขับประจำคันบุญรอดดั้มTeam สองครับ จะมาอีกสองสามวันเนี่ยจะมามาขับประจำครับ นี่ผมก็เลยให้หัวหน้ากอบมาช่วย สองวันสามวันนี่ฮะก่อนที่คนขับประจำจะมาอยู่ฮะ เอ๊ะปรับชื้น พื้นชั้นนี้ให้เสมอก่อนนะ นี่ ไล่ไปก่อนครับเอาระดับนี้ก่อนครับก็อยู่ประมาณ เมตรหนึ่งหรือห้าสิบเซนนี่แหละ นี่ ปรับสภาพชั้นนี้ไปก่อน พอเสมอพอก้นบ่อเสมอกันหมดปุ๊บทีนี้ก็ ล้วงเอาเลยฮะ จะเอาลึกขนาดไหนคอยติดตาม แต่ผมว่า ไม่ต่ำกว่าสามเมตรแน่ที่ล้วง ล้วงไปอีกชั้นหนึ่งฮะ นี่ ปรับปรับพื้นเนี่ย นี่มีปูสะ เจ้าของบอกว่าไม่อยากให้น้ำไหลเข้าบ่อเอาแต่น้ำฝนอย่างเดียวว่างั้น และปีนี้จะเต็มไหมอ่ะ <laughs> ถ้าเอาแต่น้ำฝน อย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้นะเจ้ากันยาวนี่ ต้องยืนพื้นที่เสมอเสมอฮะเพราะว่า แขนยาว เวลาตักดินนี่ถ้าพื้นที่ไม่เสมอไม่เสมอนี่ จะกระโดกกระเดกอะ พูดง่ายๆจะ ไม่นิ่ง โยกไปโยกมาครับนี่เสียเต้ยก็เลยต้องปรับ ปรับพื้นที่ยืนครับให้เสมอก่อน อ่ะ ที่พื้นตัวเองยืนเสมอก็เดินขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็เอาดินหนุนแท็กสักหน่อยเปล่า แขนยาวนี่เวลามันเอื้อมไปปุ๊บเนี่ยมันโยกไปโยกมา ก็เลยต้องปรับพื้นตัวเองให้มันเสมอฮะ เนี่ยใช้ยาเจ้าก้านยาวก็มานี่แหละครับผมเห็นแขนมันยาวไง แต่ตรงนี้จะมีลูกรังผสมบางๆแค่นั้นเองนะ อันนู้นจะหนาอยู่ตรงเนินข้างหลังเนี่ย เฉพาะชั้นแรกนี่ผมก็ว่า เกือบสามเมตรแล้วนะ นี่ แต่หกล้อดั้มก็จะอยู่ที่พื้นชั้นนี้แหละ คงจะไม่ลาดเอียงไปกว่านี้แล้ว อาศัยเจ้าก้านยาวล้วงลึกๆเอาฮะถ้าปรับพื้นระดับชั้นล่างนี่เสมอแล้วอ่ะ นี่ ความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณสามเมตรเอ้ยลึกชั้นแรกเนี่ย สามเมตรได้ฮะเกือบสามเมตรไม่ถึงสามเมตรหรอก สองเมตรกว่าๆ เอาไปกบหลุมครับ กบเฉพาะทางเดินเจ้าก้านยาวนะไม่ได้กบหมดนะ กบหมดแล้วเปลืองน้ำมัน <laughs> เอาแค่เป็นทางเดินไปเฉยๆฮะ โอ้ นี่แหละครับเข้าจะเข้าหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ ฝุ่นเริ่มเยอะ ต้องขยันเป่ากองครับ หน้าแล้งนี่ต้องขยันเป่ากองกัน ไม่เป่าไม่ได้นะ เครื่องร่วงเลยนะ ฝุ่นนี่เข้าไปยัดใน กองอากาศมั่ง ถ้าไม่ขยันเป่านี่ โอกาสที่เครื่องนี่จะร่วงอ่ะมีโอกาสนะ บักต่อซูโม่ วันนี้ก็ยังคงวิ่งหกคันเหมือนเดิมนะครับ หกล้อดั้มไม่มีใครขาด ไม่มีใครหายมากันพร้อมเพรียงครับหกคันวันนี้ ขุดไปขุดมาก็ใหญ่เหมือนกันนะบ่อเนี่ย อ่ะเต็มนะครับ ไม่มียุบเลยไหม แข็งโป๊ก นี่แหละครับเอาระดับนี้ไปก่อนนะให้มันเสมอทั่วบ่อก่อนฮะ แล้วจะค่อยล้วงลงลึกๆเอา ปลาไหลคงไม่มีแล้วนะ หายหมดแล้วครับ บ่อนี้เป็นบ่อเก่าครับขยายแล้วก็ ล้วงให้มันลึก สภาพบ่อเก่าหายไปเลยอะเปลี่ยนเป็นบ่อใหม่แล้วฮะ ไม่มีร่องรอยบ่อเก่าแล้วฮะ หายหมดแล้วขี้โคลนขี้อะไรก็หมดเกลี้ยงฮะ โอ้โหเสียงลูกรางกระทบ กับพื้นกระบะ ตรงนู้นนะเยอะ ถ้าใครได้ตรงนู้นไปอ่ะจะมีลูกรังผสมเยอะฮะ แต่ตรงนี้ลูกรังผสมบางๆเองฮะ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่า คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับย้ายอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันว่าเจ้าก้านยาวจะอยู่บ่อนี้ได้สักกี่วัน ได้ย้ายอีก ไปไหนอีก เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ